เป็นเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ ยังมีจอให้อีกด้วย ไม่มีรอยถอดรอยไข เลขเครื่องไม่ตรง เลขคัสซีไม่ตรง ซื้อคืนเต็มราคา มีพี่ๆคนไหนตามหาเจ็ดที่นั่ง ในงบราคาประมาณ ห้าแสนกว่าบาทอยู่บ้าง วันนี้พงชมพูขอแนะนำ เพราะว่าคันนี้เป็น Mu-X เครื่อง สองจุดห้า VGS ตัว DVD ต้องบอกว่าอายุรถ สิบ ปี แต่สภาพรถนี่คือกริปเลยนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้คันนี้โครงสร้างเดิม ไม่แท้ไม่เดิมนะคะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลย คันนี้เฉลี่ยวิ่งปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวรถเนี่ยพงชมพูบอกเลย ยางใหม่ดันลอปสภาพพร้อมใช้ล้อแม็กตรงรุ่นนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆขาซื้อเงินสดจบเลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวไปชมภายในของตัว Mu-X เครื่อง สองจุดห้า ตัว DVD กันบ้างนะคะสำหรับ Mu-X คันนี้นะคะ คุณลูกค้าพงชมพูบอกแล้วว่าไมล์อ่ะเฉลี่ยวิ่งปีละ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ กล้องหน้านะคะ รวมถึงกล้องถอยให้ด้วยนะคะ กล้องถอยเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยจะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ สามารถรองรับในส่วนของการเล่น DVD ได้ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ เป็นเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ ที่ถ้าลูกค้าผ่อนนะ ไม่ใช้เงินดาวน์ เก้าพัน แต่ได้เจ็ดที่นั่งจบเลยถ้ามาคันนี้ไม่ต้องไปซื้อคันไหนแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะถ้าลูกค้ามีรถคันเก่าด้วยที่อยากจะเทิร์นเอามาเทิร์นได้ ยังผ่อนไม่หมดก็สามารถเอามาเทิร์นได้ ส่งรูปรถมาให้ทีมงานเราประเมินราคากันก่อนได้เลยนะคะ นี่ด้านหลังของ Mu-X คันนี้ เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ นี่เลยกว้างมากนะคะสำหรับเจ็ดที่นั่ง และที่สำคัญนะคะ ที่นั่งแถวที่สองนะ ยังมีจอให้อีกด้วยสำหรับเด็กเล็กที่ต้องการความบันเทิง อยากจะดูการ์ตูนการ์ตูนตอนไปโรงเรียนอยากเดินทางไกลนี่เลย เด็กๆไม่ยุ่งแน่นอนค่ะ ฝาท้ายโบเชะ เดิมจัด นี่เลย เดิมไหม ไม่มีรอยถอดรอยขายตัวเลขยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้มาราคาบอกแล้ว ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดโอนเล่มฟรี เปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรี รับประกันการโอนด้วย ถ้าซื้อไปโอนไม่ได้ เลขเครื่องไม่ตรง เลขคัสซีไม่ตรง เอามาเลย ซื้อคืนเต็มราคา ใครสนใจคันนี้บอกเลยนะ ต้องด่วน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 เท่านั้นที่บอยรถบ้านนะคะ ติดต่อช่องทางไหนก็ได้ แต่ถ้าติดใจพงชมพู ศูนย์ แปด สอง หก แปด ศูนย์ ห้า หก เก้า หนึ่ง ค่ะ